สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหนิงกกตูมนะคะ โอ้ เรามีเพื่อนแล้วนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ เพื่อนมากรีดยางแล้ว สวนใกล้กัน เขาก็มาเปิดกรีดยางแล้วนะคะ เราก็จะมีเพื่อนแล้วบ้านนี้ ไม่กลัวแล้ว <laughs> แต่ก่อนก็กลัวอยู่ เอ้า มาหาหน่อไม้ก่อน โอ้โห หน่อไม้ไร่ โอ้โห หน่อไม้กอนี้ โอ้โห เต็มกอเลย ป้าติโต ยอดยาวด้วย ป้า นู่น ป้า ออกซะเต็มกอเลยนะคะ เอฟซี ป้า เอากอเดียวก็พอต้มเลย โอ้โห นู่นขึ้นยาวแล้วก็มี ป้า โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห นู่น หน่อไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวย่าหนิงจะสับนะคะ โอเค อาก้าเก่ง
มันได้เนี่ยผู้เฒ่ามันเปียแล้วเนาะ
เออ เออ นี่นะ โอ้ย เนี่ยผู้เฒ่ามันนั่นแหละ โอ้ย หน่อไม้ โอ้โห โอ้โห ป้า สวยตรงนี้ โอ้โห หนึ่งหน่อ เรามาดูว่ากอนี้จะได้กี่หน่อ โอ้ย พอจอยว่า อู้ ออกและบ่ บ่อึดนี่
เออ
สองหน่อ โอ้ นี่ ตัวนี้ยาวแล้ว อื้อหือ
เอามือเหมาะว่ะ
ตัวนี้เป็นแมง เอาบ่เอาได้เป็นแมง โอ้ย เอามาเหมาะแล้วล่ะ เอา สองหน่อ ฮะ บ่ บ่ฮอด สามหน่อ เออ สี่หน่อ โอ้โห ได้สี่หน่อแล้วกอเดียว
เอาหมอยาซื้อ
ต้น เนาะ อีกตัวนี้อีก ป้า นี่ นี่ ห้าหน่อ
แถมนะ มีได้เรื่องกระดอ
เป็นแมง เป็นแมง โอ้ ตัวนี้ก็เป็นแมง เฮ้ย มันขึ้นสูงแล้วเป็นแมงเนาะ
เออ
เออ
คือมีเอามันเมื่อกี้
เดี๋ยวดูก่อน โอ้ย มันบ่เป็นจะเอา เออ ห้าหน่อแล้ว โอ้ย บ่อึดแต่หน่อไม้ นี่ ตัวนี้น้อยเว้ย อื้อหือ นี่ เดี๋ยวเอาใส่คุ เต็มต้นเลย เต็มกอเลย โอ้ย
เห็นมันไม่ได้หมอยางนะติ
นี่ เนาะ เดี๋ยวเราจะไปสับฝั่งทางนู้นนะคะ โอ้โห เยอะมากเลย โอ้โห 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 โอ้ โอ้โห หน่อไม้ทั้งนั้นเลย หลายๆ แท้ โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โห หน่อไม้กอนี้ได้เยอะหมดเลย เอาไปเมาะ โอ้โห หน่อไม้ไร่กอนี้ออกเยอะมากเลย โอ้โห เยอะมากจริงๆ นะคะ ทั้งมดด้วย โอ้ย มดทั้งยุง โอ้ย มดทั้งยุง นี่ โอ้ ไปสับตัวนั้น ป้า ขาวขาว โอ้ย ตัวนี้ก็สับซ้ำ โอ้ย ขาวขาว อื้อหือ อื้อหือ นี่ กอนี้มันจะออกแต่หัวปี ออกก่อนหมู่ กอนี้นะ ออกก่อนเพื่อน โอ้ย บ่อึดบ่อยาก โอ้โห โอ้โห เยอะมากๆ โอ้โห เยอะมากๆ โอ้โห เยอะมากๆ เอากอเดียว พอต้มพอแกงเลย โอ้โห เอากอเดียวพอจ้อยเอ้ย เอากอเดียวก็เหลือเฟือแล้ว เอากอเดียวก็พอต้มแล้ว เยอะมากๆ กอเดียวก็พอต้มแล้ว เยอะจริงๆ กอนี้มันออกเยอะมากเลย มันก็ออกแต่หัวปีทุกรอบนะ เดี๋ยวเราขุดเอาหน่อนางดินก่อน นางดินจะได้ขุดหน่อย หน่อนางดิน ตัวนี้หน่อนางดิน โอ้ย สับจ้อยป้าได้แต่ยอด โอ้ย ขุดบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันอยู่ลึก โอ้ย โอ้โห มันเยอะมากเลย มันบ่อึดบ่อยาก โอ้ มันเยอะจริงๆ เยอะมากจริงๆ เด้อ โอ้โห โอ้โห มดก็เยอะ ว้าย มดก็กัด โอ้โห เฉพาะกอเดียวนะนี่ หน่อไม้กอนี้มันจะออกแต่หัวปี โอ้ย เฉพาะกอเดียวนะคะ เต็มคุเลย โอ้ย ยุงมดกัด โอ้โห เฉพาะกอเดียวนะคะ โอ้โห ได้เป็นคุเลย นี่นะคะ ได้เป็นคุเลย หน่อไม้กอเดียว กอนี้มันจะออกก่อนเพื่อนๆ เลยนะคะ ที่อื่นยังไม่ออก แต่กอนี้ออกก่อนเพื่อนเลย นี่ ที่เถียงข้างเถียงนะคะ ดูสิคะ โอ้ย หน่อนั้นยังไม่ไปเอาเลย เดี๋ยวไปเอาหน่อนั้นก่อน โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยดูคลิปนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ